ครับก็มาดูในข้อที่สองนะครับ เทสกฎหมายชุดที่สองนะครับ ก็ เจอกันในกลุ่มติวสอบตำรวจออนไลน์นะครับนะ มาดูข้อที่สองนะครับ โจทย์ถามบอกว่าการซื้อขายที่ดินนะครับนะ การซื้อขายที่ดิน นะครับวงกลมไว้นะครับ กฎหมายกำหนดแบบว่าอย่างไรนะครับนะก็คือการซื้อขายที่ดินอาจจะเป็น ที่ดินก็ได้ นะครับหรือจะเป็นบ้านก็ได้ หรือเป็นคอนโดก็ได้ หรือจะเป็นอพาร์ตเมนต์ก็ได้นะครับนะ พวกนี้เป็นอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดนะครับนะอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดนะครับ อสังหาริมทรัพย์นะครับ คำว่าอสังหาริมทรัพย์คือทรัพย์ที่มันเคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองนะครับ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ นะครับ ทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ กฎหมายกำหนดแบบไว้อย่างไรนะครับ ถึงจะสมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับ ถึงจะมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับนะ ต้องตอบข้อขอไข่นะครับทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ตอบข้อขอไข่นะครับ ทำเป็นหนังสือและต้องจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ ถึงจะสมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับนะไปโอนลอยก็ไม่ได้ จะไป ไม่มีการโอนก็ไม่ได้นะถ้าไม่มีการโอนคุณก็ให้เงินเขาไปฟรีๆก็ตกโมฆะถูกไหมครับเพราะการซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโดซื้อ อพาร์ตเมนต์ซื้อเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยคุณต้องทำหนังสือและคุณต้องจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ที่ณกรมที่ดินเท่านั้นนะครับ สัญญานั้นจึงจะสมบูรณ์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันต่อในข้อที่สามนะครับ